สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แพลตินัมประตูน้ำนั่นเองนะคะ
แหล่งเสื้อผ้า
ใช่ทีนี้เด็กจิ๋วเออผมยุ่งค่ะ
เยอะมาก
ทีนี้เด็กจิ๋วคิดเกมเกมนึงออก คืออยากจะรู้ว่าระหว่างป๊ากับแม่เนี่ยใครที่จะแบบรู้แบบ taste in fashion ของหนูมากกว่ากัน
ป๋า
แม่
ป๋ารู้ใจหนูมากกว่าหนูรู้ใจตัวเองอีก
เขาไม่เคยรู้เรื่องแฟชั่นป๊า
ป๊าไม่รู้เรื่องแฟชั่นเออคือคือรู้ใจหนูอาจจะจริงแบบเฮ้ยจะพูดเหนือเฉยเลยรู้ใจหนูว่าอาจจะจริงแบบเออชอบอะไรอยู่ชอบใครอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือแบบรู้สึกไงกับเพื่อนคนไหนป๊าดูออกหมดเลยแต่ว่าแม่เนี่ย
เออ แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าไม่ได้อะลูก
เรื่องแฟชั่นเนี่ย
อ่ะ ลูกเขาไม่ใส่เสื้อดำแล้วเธอรู้ป่ะ ยกเว้นวันนี้
ตลกแล้วแคมุน
ไม่คือเดี๋ยวนี้หนูแต่งหมดแบบเอาที่แบบ
ได้ได้
เหมาะกับวันนั้น occasion นั้นนั้น
เด็กจิ๋วจะชอบของใครมากกว่ากันนะ
แม่ แม่เห็นแล้วว่าเดี๋ยวนี้เวลาเขาเลือกเสื้อผ้าจาก TikTok เขาเลือกแนวไหนแม่รู้ใจแม่รู้
เพราะแม่รู้ว่าหนูสั่งอะไรมาจาก
แม่รู้
TikTok Shop บ้างแม่รู้
อืมแม่รู้
อ้าวก็ขี้โกงนี่
อ้าว
ซึ่งบางทีก็จะงงนะว่าแบบเฮ้ยทำไมซื้ออันนี้มา งงมากบางทีมันเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตอะมันคล้ายๆแบบแบบเสื้อ messenger อย่างเงี้ยเขาชอบ เขาบอกวัยรุ่นใส่กันแม่ก็งงอยู่
อ่ะไปไปดู เคยเห็นไหมอะอาติกาตู้ในอาติกาตู้ใน
อะไร ของดาวคืออะไรอะ
ที่มันเป็นเทรนด์แบบเสื้อเด้ง TikTok ที่เขาต้องทำอย่างนี้แล้วเป็นเสื้อเด้งมันก็อาติกาตู้ในอาติกาตู้ในอาติกาตู้ใน
ภาษาอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันดังใน TikTok ช่วงหนึ่งอะโอเคปะปะ มาดูจากสีหน้าหนูนะว่าหนูชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน
ไม่ตรงนี้มันมีแต่เสื้อผ้าผู้ชายแล้วต้องเดินไปตรงนู้นมั้ง
เฮ้ยเสื้อตุ๊จีน มาเล็งสายตาหนูเหรอ ร้านนี้พอได้อยู่นะเจอใบให้อ่ะ
นี่นี่ป๊า
พอได้เหรอ
แบบนี้เลยใส่ไหล่หลุดข้างหนึ่งลูกชอบ ไหล่หลุด คือวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาเป็นโรคชอบแบบทักข้างในแบบ เอาเสื้อเข้าข้างเดียวแล้วเอาปล่อยข้างหนึ่งอะ
เหรอ
ไม่เข้าใจอืมตลก
แต่ตัวนี้ก็สวยนะแต่ก็ไม่น่าชอบนะมันเหมือนเป็นลูกฟูกป่ะ
มันเป็นขน
เอ้า
ไม่มันเป็นขนแล้วมันร้อนอืม
เอ้า
มันเป็นขน ตัวนี้ก็
ทำหน้าเหมือนชอบ
ผ้าดู
เขาทำหน้าเหมือนชอบอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่บอกไม่บอก
แต่มันมีขนจะไปใส่ยังไงเออ
ไม่แต่หนูเป็นโรคไอ้นี่ภูมิแพ้หนูเป็นภูมิแพ้
ขนเยอะไม่ได้หรอก
หนู
เห็นป่ะก็ต้องวิเคราะห์แบบผู้ใหญ่มีวิเคราะห์เรื่องหลังสุขภาพไง
นี่กางเกงขาสั้นตัวนี้ก็น่ารักใส่อยู่บ้าน อ๋อลูกฟูกเขาไม่ชอบลูกฟูก
เออตัวเนี้ยน่ารัก
เขาเกลียดลูกฟูก
หนาด้วย แต่เขาบอกร้านนี้มีที่นี่เข้าตามเนี่ย
ไหนอ่ะ
ป้ากับแม่ยังไม่ไปแตะตัวที่เข้าตาเลย
<laughs>
ไปทางอื่นเถอะปะ
ตัวไหนเข้าตา
ไม่มีอ่ะ
นี่อ่ะ
เขา
มี
เขาหลอกแน่เลยไม่เอา
ไม่เห็นจะ
ไม่สวยสักตัวเลย
เออ เราไม่ค่อยชอบเดี๋ยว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 
แต่ร้านนี้น่าจะได้คุณแม่ร้อยห้าสิบเอง
เนี่ยแบบเนี้ยเขาชอบแบบนี้
ถ้าหนูไม่ฮือฮือป๊าจะเอา
เฮ้ย
นะ
ป๊าหยุดก่อนไม่ได้
ฮะไม่ได้ เนี่ยแต่เขามีแล้วแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
แม่ไปไหนแล้ว
นี่ แต่ติดตรงที่ว่ามันเป็นลายแบบ ไอ้เนี่ย ลายลูกฟูกอ่ะพิมพ์เขาอาจจะไม่ชอบเดี๋ยวอันนี้มั้งอันนี้อันนี้ เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
เฮ้ย
นี่มันมีคอแบบนี้ด้วย
เฮ้อ
มันเป็นอะไรลูกโป่งอ่ะ
ไม่น่ารักหรอ น่ารักไหม
แต่ก็ไม่ชอบ
เออเขาทำหน้าอีน่ารักจะตายแล้วดูดิข้างๆเป็นแบบเนี้ยแล้วว่าเขาใส่แล้วจะสวยหุ่นจะดี
แม่ก็เลือกไปเลยถ้าแม่มั่นใจ
เขาทำหน้าไม่รู้อ่ะ สวยนะเนี่ยตัวเนี้ยดูดิ ไม่งั้นก็สีนี้ไหมล่ะสีเนี้ยสวย
แผล
มันไม่ถูกใจป้า
เอางั้นไปเดินดูต่อเห็นไหมเนี่ยเริ่มเข้าตาร้านเนี้ยเป็นร้านที่เข้าตาที่สุดตั้งแต่ดูมา
มึง
เขาตาสุดเหรอคุณแม่
เข้าตาหนูนะไม่ใช่เข้าตาคนอื่น
ไม่มันแถบมันใหญ่ไป
แต่เมื่อกี้ป้าเดินผ่านร้านหนึ่งมันเป็นเสื้อหมาป้าว่ายังไงชัวร์เขาชอบแน่นอน
ลายหมาเหรอ
เป็นเสื้อยืดธรรมดาเป็นลายหมา
เออเออ
เอ๊ะ
ขี้โกงนี่
ป้าแน่ใจเหรอคะหนูจะชอบของป้า
ไม่เสื้อยืดมันยังไงก็ใส่ได้อ่ะป้าว่า
เอาเสื้อกันหนาวได้ไหม
เนี่ยเสื้อยืดแบบนี้ยังไงก็ใส่ได้ว่า
ใช
แต่ห่นูไม่ชอบไงคือเสื้อเนี้ย ถ้าใส่เสื้อยืดคือหนูจะไม่ใส่เสื้อยืดแบบไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เสื้อยืดอะต้องเป็นแบบนี้แนวเต้นเท่านั้น ซึ่งเสื้อยืดเมื่อกี้ใส่เต้นไม่ได้
Sale price อ่า three piece
คือไปไม่ใส่นะบอกให้คืออาจจะก็โอเคน่ารักดีแต่แบบไม่รู้จะไปใส่ใน occasion ไหน อะไรนี่มันหมี
ไม่รู้คุณแม่รู้ว่าเขาชอบแบบนี้
ไม่อ่ะ
แต่ตัวเนี้ยดูดีนะเฮ้ยป้าว่าตัวเนี้ย
ใช่ตัวเนี้ยดูดีแต่ว่ามัน
เดินกลับมาดูดีป้าจองป้าจองป้าจอง
อ้าวแต่เราเป็นคนชี้ให้ดูนะ
เฮ้ยเขาอมยิ้มอมยิ้ม
หรอ
เฮ้ยเนี่ยสะพายกับกระเป๋าแบบเนี้ย
เอาเดี๋ยวก่อนซื้อไปจะใส่หรือเปล่ามัน
น้องแบบนี้มีกี่สีครับเสื้อแบบนี้ มีสีอะไรบ้างครับ
ตัว มีครีมกับขาวแล้วก็กลมที่โชว์ สีสีที่โชว์ ครีมกับขาว แต่เป็นเนื้อนี้หรือเหมือนกันใช่ปะ แต่นะ
มันไหลออกมาจากไม้อยู่แล้ว
ครับสิครับมัน
เอาเข้าไปในร้านแล้ว
ไม่มีไซส์ใช่ไหมครับพวกนี้
เป็น free size จ้ะหน้าอกสี่สิบ
ตัวเท่าไหร่ครับ
เอาสีนี้เหมือนตัวตัว
หกร้อยเก้าสิบ
โอ้
คลุม
หกร้อยเก้าสิบ
<laughs>
ไม่ไม่ใช่นี่อะ
แต่มันสวยดีนะ สีเนี้ยมันคล้ายๆกับตัวที่เขามีแล้วป๊า
ไม่ซื้อหน่อย
อะไรไม่เคยมีเลยเพราะหนูไม่ชอบสีนี้
อ๋อเขาชอบสีน้ำตาลนั่นแหละ มันมีสีอะไรบ้าง สีเนี้ยค่ะ
น้ำตาลแล้วก็สีเทาอ่อน แล้วก็สีเทาเข้มก็
อ๋อเทาอ่อน
อืมอืม
น้ำตาลนั่นแหละสวยสุด
อันนู้นอันนู้นอันนั้นน่ะสวยสุด
อืมอืม
เขาไม่ชอบสีเทา
ให้เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้จะทำหน้าอะไร
ไม่รู้ทำไมดูไม่ออก เรารู้แล้วว่าเขาชอบตัวไหนอ่ะถือไปก่อน
จริงเหรอ
จริงเขาชอบตัวนี้
เขาตรง
เขาชอบแบบนี้เขาเคยชอบแบบนี้ แบบนี้ แต่ว่า
เออ
แต่ว่าจะเอาเป็นสีครีม สีน้ำเงินเนี่ย มันไม่สวย สีน้ำเงินไม่สวย มันเข้ม มันมีสีครีม แล้วเสื้อข้างในเนี่ยสามารถเปลี่ยนอย่างอื่นได้ด้วย
เสื้อแนวไหนไปทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออเขาชอบแบบเด็กวัยรุ่นเขาชอบแบบนี้ จริง
อ๋อเสื้อเสื้อช่างมาเสื้อ
เสื้อแล้วก็กางเกงเนี่ยเข้าชุดกันนี่กระโปรงหรือกางเกงอ่ะ
เสื้อช่างใช่ป่ะเขาเรียกเสื้อช่าง
เสื้อช่างเหรอ
ใช่ป่ะ
ขอดูสีครีมหน่อยได้ไหมคะ สีครีมพนามประมาณ อันนี้มันขายเป็นเซ็ตใช่ไหมคะ
ตัวเมื่อกี้ทั้งหกร้อยเก้าสิบซื้อไปไม่ใส่ทำไงอะฮะ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะคะ
อ้าวใส่
เขาขายทั้งเซตมีกางเกงด้วย มันไม่ใช่กางเกงนะมันเป็นกระโปรงซึ่งแต่ข้างในก็เป็นกางเกง ยิ้มยิ้ม
ไม่บอกไม่บอก
ก็เดียว ให้ก็ยิ้มอ่ะ
เซตนี้เท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพันกับเก้าสิบ
โอ้โห
ฮะ
ตาถึง
ผมไม่น่าจิ๋วบอกชอบร้านนี้
ตาถึง
เมื่อร้านอื่นมันสองร้อยอ่ะ
เออตาถึงนะ เออ แต่แต่ว่าร้านนี้ดูดีกว่าร้านอื่น ดูดีกว่าสองร้อย
แต่งเกงเอาไปเขาใส่แต่งเกงสวยนะ
เออ สั้นไปป่ะ อันนี้คือถ้าต้องมันไม่ขายแยกชิ้นใช่ไหม อ๋อ
สั้นอะไรกระโปรงหนูสั้นกว่านี้อีก
แต่แต่ไม่ชอบตรงกระเป๋าตรงนี้ตรงนี้
ไหน
มันมีเย็บแบบนี้
เอ้ย น่ารักที่ออก เนาะ
แม่เจ้านี่ป้าจองแล้ว
ก็แม่เป็นคนเรียกมาดู แล้วแม่เรียกมาดูมีการพอแม่เรียกมาดูบอก แม่จอง เอ้ยป๊าจอง ได้เหรอ ขี้โกงอ่ะ
แต่ปาว่าสบายกระเป๋าแบบนี้น่ารักนะกระเป๋าแบบมีเขาเรียกมีโซ่แบบนี้
ก็แม่เป็นคนเรียกมาดู ใช่กระเป๋าแบบนี้น่ารัก กระเป๋าก็ขายไป
อ่ะแม่อันนี้ก็ได้ฉันป้าเอาเสื้อหมาดีกว่าชัวร์ดีเพราะว่ายังไงเสื้อหมาเขาใส่แน่นอน
จริงเหรอ แต่แม่ชนะนะ เพราะเขาต้องชอบของแม่มากกว่า ใช่ป่ะ
ไม่แน่หรอก
ไม่แน่หรอ
น่ามันไม่แน่มันต้องรู้ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง
อ่ะ แต่อันนี้ใส่แล้วสวยแน่ๆ แล้วก็ใส่กับกระโปรงก็ได้ กระโปรงขาวที่เขาชอบอ่ะ
แต่เนี้ยดูดีดูดี
จะมันจะโป๊เนี่ย
ดูด้วยนะว่าเข้ากับกางเกงหนูวันนี้ไหม
ฮ้าว นี่ไงสีเดียวกันเลย ได้สีคล้ายๆกัน
นะดูดูดีดูดีเอานี่แหละปาว่าลดได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่า
เท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ตัวนี้
ถ้าตัวเดียวหกเก้าค่ะ
หกห้าไปจัดไปคุณแม่
เอาเอาตัวนี้ค่ะ สีนี้เลย หมวกหมวกน่ารักเหรอไหนดูสิ ถ้าแม่ซื้อหมวกให้ได้คะแนนเพิ่มป่ะ
ได้โบนัสพอยต์ขึ้นอยู่กับ accessory ด้วย
หมวกมันไม่ร้านนี้หมวกมันไม่สวยป่ะ
อันนี้ร้านอะไรนะเก๋บอกที่ร้านเขาหน่อยค่ะลูก
อันนี้ชื่อร้าน
รออะไรนะ อ่านว่าอะไรนะเป็นแบบว่าโรแมนติกคิวคิวแบบน่ารักเนี่ยเหรอเอาไม่ใช่เนี่ย
Romantic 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 and Cute หรือเปล่า Romantic
ชั้น ชั้นอะไรนะ
ชั้นห้าสาม
สี่ ชั้นสี่
อ่ะชั้นสี่ แน่ใจนะว่าหนูจะชอบอ่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอเสื้อหมาหมาป้าก่อนมาเดี๋ยวพาไป
เขาทำเป็นทำเก๊กหน้าเก๊กตา
นี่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 ไม่มามาเสื้อหมาเสื้อหมามา
ป๊าป๊าเล็งไปแล้วเหรอ
เสื้อหมาเสื้อหมาอย่างน้อยอ่ะอยู่บ้านก็ใส่ได้ไง ใส่ได้ทุกวัน
เสื้อ
ไม่มันขึ้นอยู่กับว่าใส่ออกมาแล้วอันไหนสวยกว่าด้วยนะคะ
ไม่แต่บางอันเป็นเสื้อยืดอ่ะเขาก็ไม่ใส่นะแล้วแต่ทรงด้วย รู้เปล่า
ทรงของเสื้อยืดมีผลมาก
เดี๋ยวนะ
อ่ะปั๊มไม่อยู่ตรงนี้
ระหว่างไปเสื้อหมาเจอ
หนูอ่ะใบให้ว่าอ้าวไม่ใบไม่ใบ
แต่เขาหยุดนะเขามาดูนี้แล้วเขาหยุด
เขาหยุดสะดุดเลย
เออเขาชอบตัวไหนอ่ะ
อันนี้ว่าแบบนี้ว่าหวานหวาน
นี่
เฮ้ยเขาพูดเอ้ย นี่เหรอแบบนี้เหรอคุณแม่
อ้าวแต่จะซื้อแบบนี้ลูกใส่เธอส่งเสริมลูกในทางที่อะไรเนี่ย
ดูลายดีๆด้วยนะ
อืม เดี๋ยวแบบนี้
อ่ะดูดูดู ลองลองแบบเดินเดินวิวข้างในก็ได้นะ
โอ้พวกนั้นเหรอ ใช่ไหมชอบแบบนั้นเหรอ
ไม่ไม่เขาชอบแบบเสื้อสีชมพูตัวเนี้ยเอาไว้ไปใส่คลุมเนี่ย
ไม่พอ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ใช่นี่ตัวนี้
นะ ที่แม่นี่เขามีเยอะแล้ว
ไม่ใช่ถัดไปตัวนึง
อืม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเสื้อหมาก่อน
เขาหยิบสีชมพูเขาหยิบสีชมพูป๊า
แล้วยิ้มยิ้มนี่เขายิ้ม
เฮ้ยส่วนเอาไปคืนได้ไหมเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนตัวนั้นมัน
แต่นี้ดูดีกว่านะ
ตัวไหน
อันนี้สองร้อยอันนั้นดูดีกว่า ตอนนี้มันดูมีราคากว่าดูหรูกว่า
อ๋อ ใช่ เอออันนั้นดูหรูกว่า
เฮ้ยเขาจับเองเลยจับเองเลย
เฮ้ยอะไรล่ะ
เนี่ยรู้ว่าอย่างเงี้ยน่ารักดีแล้วเอวมันอย่างเงี้ยแต่เขา
ที่แล้วไม่เหรอ
ไม่เขาไม่ชอบเอวแบบนี้
นี่ตกใจเด็กจิ๋วแน่นอน ปารู้แนวเลย
แนวเนี้ยแนวเนี้ยเขาชอบ เพราะเขาเคยซื้อไปตัวหนึ่งสีเทาคล้ายๆแบบเนี้ย
เออแม่ซื้อตัวนี้เด็กเข้าใจจัดตัวเมื่อกี้เลย
เข้าไหมอ่ะเสื้อไหน
เข้าเข้าเป๊ะเลย
ไหนยืมเสื้อสิ ไม่เข้าเข้ากันที่ไหนเรา
เข้าเป๊ะเลย
เฮ้ย
เข้าเหรอ ไม่เข้า
เข้าเป๊ะเลย
ไหนถือสิ
สองร้อยใช่ไหมสามร้อยเก้าสิบเออ
เข้ากันเหรอ ไม่เข้าต้องสีดำ
ไม่ได้ไม่ได้สีเทาเข้า
ดำก็ไม่เข้า อันนี้ก็ใส่กับสีขาวได้นะ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว กระโปรง
อันติกาตูนายอันติกาตูนายตูนายตู
ซื้อไหมอ่ะ โอเคค่ะ
เสื้อยืดหมาป๊าเนี่ยถ้าป๊าจะซื้อป๊าก็ต้องมีข้างล่างให้หนูด้วยนะ
กระโปรงนี่มันมีไซส์ไหมคะ เอว
กางเกงในได้ไหม
น้องเอาสีสีขาวเท่าไหร่คะ
ขาว สองร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อเฮ้ยเออนี่น่ารัก
อันนี้ซื้อสามชิ้นซื้อสามชิ้นได้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
น้ำเปล่าตัวนี้
อืม
ซื้อเลยเหรอผมอื้อออกมา
ฮะ
เขาอื้อออกมา
แต่แม่ซื้อตัวไหนตรง
ซื้อกระโปรงขาวเพราะว่าเขาไปเล็งอยู่เมื่อกี้
อืม
กระโปรงนี้มันมีซับข้างในป่ะคะ
มีเป็นกางเกงค่ะ
เป็นกางเกงข้างในใช่ไหม
อ่าแล้วซื้อสามชิ้นตัวนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะถ้าเป็นรุ่นนี้ได้สาม
อ๋อถ้าสามเก้าจะเหลือสามห้าสองเก้าจะเหลือสองห้าอย่างนี้แต่ต้องซื้ออีกชิ้นหนึ่งต้องเป็นสามชิ้นใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักป้าเอาป้าเอา
อ๋อ
อย่างนี้สามชิ้นก็ลดแล้วใช่ไหม
ใบ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ใส่สิ
อ๋อเออก็น่ารัก
เฮ้ยใส่เต้นก็ได้ เออนี่แหละจบ
อันนี้ค่ะ
ปลาเลือกนะนี่ปลาเลือกนะ
พิมพ์แบบนี้ชอบป่ะ ถือสิ
เนี่ยไอ้แบบเนี้ยแปลว่าสวยแต่กลัวซื้อไปเขาไม่ใส่อีกอะ
ใช่เนี่ยเป็นฮูดแล้วก็ใส่ไปเต้นก็ได้เออลอย
นี่ตัวนี้ไว้คุณแม่
ๆเออเนี่ยเนี่ยน่ารัก
ตัวนี้เลยหน้าหมาน่ารัก
เออเพราะว่ามันมันสีชมพูเขาชอบ เฮ้ยมีสนุปปี้ด้วย
ไปห้างมีตัวที่น่ารักกว่านี้ แต่ป๊าลุยไปเลย
ตอนเข้ามาเขาหยิบตัวนี้เขาจับ
เฮ้ยเขายิ้มเขายิ้มเขายิ้มนี่แหละ
แต่ตัวนี้น่ารักกว่านะเนาะ
เดี๋ยว
เนี่ยตัวนี้น่ารัก
เฮ้ยแม่หมวกมาหมวกหมวก นี่นี่นี่ชอบเป๊ะเลย
คนละสีเลยอ๋อนี่สีเดียวกัน
นี่ไง สี เท่าไหร่นะครับ
ซื้อสองตัวได้สี่
ซื้อสองตัวตัวละสองร้อยอย่างนี้เหรออ๋อ อ๋อ เฮ้ยพี่คาปิบาร่า
หน้าเหวอหน้าเหวอ
ไม่สวยเหรอ
ชอบ ครับผมใส่เล่นได้นะคุณแม่อยู่บ้านแบบนี้ไม่เอาไปส่งใส่ตัวว่า
ใช่ เนี่ยก็ตัวนี้ไงตัวเนี้ย
นี่นี่สีฟ้าก็สวยนะแต่มันลายเหมือนกันหมดน่าติด
อุ้ยเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เอาสีชมพูแหละเราชอบสีชมพูมากกว่า น่ารักแต่เราใส่ไม่ได้เพราะว่าเราตัวใหญ่ไง
น่ารักนะน่ารักทุกตัวเลย
เสื้อมันตัวเล็กเนี่ยเราว่าตัวนี้น่ารัก
ใส่อยู่บ้านก็ได้ครับ
ใส่เล่นๆอยู่บ้าน
ใส่อยู่บ้านนะ
ตอนนี้ป้ากับแม่ก็ซื้อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้มีในใจแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าพอใส่ออกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะคะ
ไปลองก่อน อ่ะไป
ไปลองกัน หนึ่งสองสามแท้
น่ารักเห็นไหม น่ารักมีออกกระโปรงเนี่ยก็เป็นกระโปรงแบบที่เขาชื่นชอบ
เพราะว่าดูหรูดีลูกถ้าใส่กระเป๋าเขาเรียกนะมีกระเป๋าสะพายเป็น prop นะน่าจะสวย
อันไหนอะลองเอากระเป๋ามา
ชาแนลมัชชาแนลชาแนล
ไม่มีนี่กระเป๋าแม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะกระเป๋าสะพาย
ก็พอได้นะ
ดูดีดูดีดูดี
เนี่ยน่ารักดีออก
เปลี่ยนรองเท้านิดนึงได้เลย
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าใบก็ได้
ไม่ได้หนูมีรองเท้าสวยๆที่บ้านอยู่
อืม
อ๋อเท้าแม
อ่ะแต่ตอนนี้หนูมี
อ่ะ
รี่เจน
ให้
ในใจแล้วว่าใครชนะ
ให้เอาเหรอ
เขายังไม่ได้ใส่ของป๊าเลยนะ
ให้ให้ให้น้องๆคอมเมนต์ก่อนอ่ะเป็นไงคะลุคนี้
ไม่ต้องกระเป๋าแม่ไปถือเลย
เอาก็ต้องมีพร็อพไง
อ๋อมีพ็อป
อ่ะไปเปลี่ยนชุดหนึ่ง
อ๋อดูแล้วเขาชอบลุคนี้มากกว่าแน่ๆเลยอะเดาเอานะเพราะเดี๋ยวนี้เขาชอบใส่หมวกกับอะไรแบบนี้
เฮ้ยดูเข้ากับรองเท้ากระโปรงเสื้อแล้วก็
ป๋าชนะแน่เลยแต่ของแม่ก็สวยนะเมื่อกี้ ดูดิดูเขาหน้าตาเขา happy กว่า
อ่ะประกาศเลยใครชนะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะเดินเข้าไปในห้องน้ำถ้าหนูชอบอันไหนหนูจะใส่อันนั้นออกมา
ฮะ เขาไม่เปลี่ยนอ่ะเขาก็ใส่ของเธอดู อะไรเห็นไหมเดิน
ชนะเย
เดินเข้ามายังไม่ทันไรเลยอ่ะ
้
อะไรเนี่ย
ชอบชอบชอบแบบ
เออมันเป็นแบบ
ไม่คือแบบว่าอันเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะไป match กับเสื้อตัวไหนที่บ้านได้อีกแต่อันเนี้ยใส่เมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งกระโปรงแบบเนี้ยหนูชอบอยู่แล้วหมวกอันเนี้ยถูกใจที่สุดเลย
เขาชอบเดี๋ยวนี้เขาชอบซื้อหมวกใส่หมวกแก๊ปใส่
แนวเสือเขาเรียกว่าแนว sport girl มั้งแบบนี้
เฮ้ย
เขาชอบซื้อหมวกมาใส่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ทันถอดพลาสติกเลย
<laughs> ตลก เย้ตาชนะ
โอ้โห
ชอบมากอันนี้ใส่เลยวันนี้
อ่ะ งบประมาณค่ะคุณแม่แจ้งงบประมาณครับหมวดสามร้อย
อันนี้ถูกกว่าอีกอ่ะอันนี้แพง
หมวกสามร้อยห้าสิบ
หมวกสามร้อยห้าสิบเสื้อสองร้อยกระโปรงสามร้อยห้าสิบ
เสื้อสองร้อยกระโปรงสอง ไม่สองห้า
สามห้ากระโปรงนี้สองห้า
น่ารักมาก
เป็นเป็นเจ็ดร้อยเก้าร้อยบาท
เจ็ดแปดเก้าร้อย
ชอบมากอันนี้ถูกใจนะคะทุกคน
เก้าร้อยบาทแล้วนี้ชุดนี้เท่าไหร่
ของแม่หกร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบเฮ้ยเก้าร้อยเท่ากันเลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อ๋อ
เท่ากัน
โอเคป้าชนะเย้
โอเคก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนกับการเลือกเสื้อผ้าให้เด็กจิ๋ววันนี้
จริงๆป๊าไม่ได้ว่าเลือกเก่งนะแต่ลูกใบให้เยอะกว่า